นี่ก็เป็นแวนด้าอีกประเภทหนึ่งครับ ชื่อเขาคือ มิกาซาบลู มิกาชาบลู แต่จะเป็นสีม่วง เหมือนกับฟ้ามุ้ย เหมือนกับฟ้ามุ้ยมากอะ แต่ชื่อเขาเป็น ฝรั่งสักหน่อยหนึ่ง มิกาซาบลู ครับ ชื่อเขา ดอกใหญ่ประมาณปานกลางครับ ไม่ใหญ่มาก จะดอกเล็ก จะเป็นสีม่วง ปลูกรวมกันครับ ปลูกรวมกันมันจะสวยเวลามันออกดอก มันจะออกดอกช่วงนี้ ช่วงเมษาพฤษภานี้ ประเภทแวนด้าต่างนี้จะออกดอก แข่งกันแบบ ดูความสวยไม่ทัน เพราะมันเยอะ เหมือนฟ้ามุ้ยมากครับ แต่ว่าดอกเขาจะ ดอกมี5กลีบเหมือนกัน 5กลีบเหมือนฟ้ามุ้ย แต่อาจเป็นลูกผสม ชื่อจะเรียกเป็น ตามการผสม มิกาซาบู มิกาซาบลู เวลาเขาออกดอกเขาจะออกมาพร้อมๆกันเลย ถ้าเราปลูกพร้อมกันเนี่ย เลี้ยงง่ายครับ เป็นประเภทรากอากาศ ผูกไว้กับต้นไม้หรือว่า กิ่งไม้ แต่มันชอบที่โปร่ง ชอบที่ร่มโปร่งครับ ชอบที่ร่ม โปร่ง คือไม่ชอบที่ทึบ ถ้าทึบปุ๊บเนี่ยมันจะเน่า โคนลำต้นนี้เขาจะเน่า แต่ถ้าเป็นอยู่ในที่โปร่ง แสงลำไร แสงประมาณครึ่งวัน แต่เขาไม่ชอบแดด ชอบที่โปร่งมากกว่าที่รูปที่ร่มโปร่ง ดอกก็จะสวยประมาณนี้ มิกาซาบลู มิกาซาบลู ครับ นี่ครับดอกจะสวย ดอกไม่ใหญ่มาก ดอกปานกลาง สีม่วง คล้ายๆกับแวนด้าหรือฟ้ามุ้ย แต่แวนด้าฟ้ามุ้ยเขาจะดอกใหญ่กว่า แต่นี่เขาจะดอกปานกลาง มิกาซาบลู